วันนี้ขอกินอะไรขาวๆ ใสๆ เติมกลูต้าให้กับผิวพรรณในร่างกายหน่อย เมื่อเจ้าคุณพ่อได้ทำการป้อมเก๊ากล้วย และก็ได้ปีมาหนึ่งหัว เราก็จะมาคั่ว 365 เดย์ ใส่พ็อกทีฟอร์ ก่อนอื่นนั้นเราก็ทำการผลาญปีของเราให้ย่อยๆ ผุยๆ ไม่อยากให้ปีของเราปาดทิ้งไว้แล้วแล่ อยากให้ขาวโจ๊ะโฟะอยู่ตลอด คือบีบน้ำมะนาวลงไป ตำพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง จะไคร้ กะปิ เกลือ ตำสูนกันให้เหลียก เพี้ยจะรอผัดเป็นลำดับต่อไป พระเอกของเราวันนี้ก็คือพ็อกทีฟอร์ หรือว่าหมูสามชั้น ออนท็อปเพิ่มความหอมด้วยใบมะกิ้วซอย เมื่อดังไฟลุกแล้วก็ตั้งหม้อขางเหยาะน้ำมันลงไป ขวดเคี่ยงแกงที่เราตำไว้เอามาคั่วมาผัดจนหอมเลยนะครับ เมื่อผัดเคี่ยงแกงจนหอมจนตั้งเข้าฮูดังจัดๆ แล้วก็ถอกพ็อกทีฟอร์ หรือว่าหมูสามชั้นของเราลงไป กนสูนให้เข้ากัน ถอกน้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำล้างครกเพื่อไม่ให้มันแข็งและไหม้หรือว่าติดกระทะ เมื่อพ็อกทีฟอร์เริ่มสุกแล้วก็ยุ่ม 365 เดย์ใส่ลงบนหม้อขาง สังเกตดูปีคุณหญิงแม่ครับ ขาวโจ๊ะโฟะเหมือนเดิม คือเราจะปรุงรสแค่โมโนโซเดียมกลูตาเมตกับเกลือแค่นั้น แล้วก็ทำการคั่วไปเรื่อยๆ ก่อนจะปลดเราก็อุ่ยด้วยใบพาสลีย์มะกิ้วลงไป เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่แอดมินมักมากนะครับ คุณหญิงแม่ทำทีไรแอดมินจะชอบมาก เพราะว่ามันหอมตั้งเข้าฮูดังซุยๆ เลยพวกเธอ ก็ถือว่าป๊นหน่อกับผักละไปอีกหนึ่งคาบ